พอกันที พี่ไม่รักแล้ว พี่รักต่อไปไม่ไหว
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เสร็จแล้วพี่
โอเค ไปกินข้าวกัน
เลิกงานแล้วครับแม่ กำลังกินข้าวอยู่ครับ วันนี้ กำลังทานหมูกระทะอยู่กับเพื่อนครับ ครับ ให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ครับ
ไอ้บีม พี่เห็นเองอ่ะ กินแต่ข้าวเหนียวเปล่าๆมาเป็นเดือนแล้วนะเว้ย
ก็อร่อยดีนะครับพี่
พี่เห็นมีแต่แม่เองอ่ะ ที่โทรมาถามว่าวันนี้กินข้าวแล้วหรือยัง ส่วนคนที่เองเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อซื้อโทรศัพท์ให้เขาอ่ะ พี่ไม่เห็นเขาจะโทรมาถามเองสักครั้งเลย ว่าวันนี้กินข้าวกับอะไร กินข้าวแล้วหรือยัง มามากินกับพี่ กินแบบนั้นจะมีแรงได้ไงวะ นี่กับข้าวเยอะแยะเลย
ขอบคุณครับพี่ ผมก็มีพี่นี่แหละ ผมก็เลยไม่อดตาย
บีม แต้มโทรมาทำไมไม่รับสาย
อ้าวแต้ม มาได้ยังไงอ่ะ บีมก็เพิ่งได้พักกินข้าว ตอนอยู่ข้างในอ่ะ เสียงก็ดัง ขอโทษทีนะที่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรือแกล้งไม่ได้ยินกันแน่ วันนี้วันเกิดแต้มนะ สัญญาอะไรไว้อะจำได้หรือเปล่า
แต้มใจเย็นนะ บีมไม่เคยลืมวันเกิดแต้ม นี่ไงบีมก็เตรียมของขวัญไว้ให้แต้มแล้ว โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่แต้มอยากได้
แค่นี้เหรอ แล้วเงินเดือนเดือนนี้ล่ะ
แต้ม ก็บีมมาซื้อโทรศัพท์ให้แต้มแล้วไง
มันไม่เกี่ยวกัน ของขวัญก็ส่วนของขวัญ เงินเดือนก็ส่วนเงินเดือน นี่พี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไง ไม่เห็นหัวแต้มแล้วใช่ไหมฮะ
แต้ม แต้ม แต้ม
นี่คุณ ขอโทษนะ แต่ฉันทนเห็นน้องชายฉันอะอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้แล้วจริง
อย่างคุณก็น่าจะเป็นแค่พวกคนงานด้วยกันมายุ่งอะไรด้วย
เธอรู้ไหมว่าแฟนเธอต้องทำงานหนักขนาดไหน เขาต้องอดมื้อกินมื้อทำโอทีหามรุ่งหามค่ำเพื่อที่จะซื้อของราคาแพงๆแบบนี้ให้กับเธอ
นี่บีม คุณบอกให้ยายบ้านี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ นี่มันเรื่องของเราสองคน
ไอ้น้องชาย มึงคิดดูดีๆนะเว้ย นี่เหรอวะผู้หญิงที่มึงจะทุ่มเทให้ทุกอย่างอะ แล้วไหนอะสิ่งที่เขาตอบแทนให้กับมึงอะ
คนทำงานกรรมกรอย่างพวกแก คงไม่รู้สินะ ว่าสังคมที่ฉันอยู่มันเป็นยังไง ก็เลยไม่รู้นะสิว่าข้าวของที่ฉันใช้ต้องมีราคาขนาดไหน
นี่เธอจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ เธอพูดแบบนี้ก็เท่ากับดูถูกแฟนเธอด้วยนะ
ที่ฉันยอมลดตัวลงมาคบกับพี่เพราะฉันคิดว่าพี่จะได้เลื่อนขั้น หรือรวยกับเขาสักวัน แต่ถ้าแค่นี้พี่ยังต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อซื้อให้ฉัน ก็คงเห็นอนาคตแล้วแหละ ว่าถ้าแต้มยังอยู่กับพี่ต่อไปคงได้อดตายแน่
แต้มรู้ไหม ตอนที่แต้มบอกว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เป็นของขวัญวันเกิด พี่ก็ไม่เคยส่งเงินให้ที่บ้านอีกเลย พี่ทำงานเหนื่อยแทบตาย ก็มีที่แม่นั่นแหละที่โทรมาถาม วันนี้กินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไร นี่ไงที่กินแบบนี้ทุกวัน แต้มเคยถามพี่บ้างไหม พอกันทีพี่ไม่รักแล้วพี่รักต่อไปไม่ไหว
นี่พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เออ พี่บอกว่าพี่ไม่รักแล้วไง ถ้าพี่ยังทุ่มเทให้คนแบบเนี้ย พี่ก็คงรู้สึกผิดกับคนที่มีบุญคุณของพี่ คนที่รักเราแบบไม่มีเงื่อนไข แต่เรากลับไม่ให้อะไรเขาเลย กลับมาทุ่มเท ให้คนที่ไม่มีหัวใจแล้วก็หน้าเงินอย่างเธอ
ได้ พี่พูดเองนะ ถ้ายังจนอยู่แบบเนี้ยฉันก็คบต่อไปไม่ไหวหรอกเลิกก็เลิก แล้วอย่ามาง้อก็แล้วกัน
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์มาคืนก่อนแล้วค่อยไป เจ็บหน่อยเว้ย เดี๋ยวก็หาย
ขอบคุณครับ